ทุเรียนหมอนทองที่ไร่สวน อะไรสวนจิตทุเรียน ploenchit เนาะ
ค่ะสวน ploenchit
ploenchit ครับอยู่ที่วังน้ำเขียวครับครับ นี่ก็เป็น หมอนทองนะครับ อันนี้ของผมกิโล
สองโลเจ็ดจ้ะ
สองโลเจ็ดโลละกี่บาทนะครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยตกกี่บาทเนาะ
สองห้าค่ะ
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ห้าร้อยสิบ ยาอะไรไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ อ่ารับประกันของสวนเรา
ค่ะ
ดีจังเลยครับ
ประมาณสองถึงสามวันนะคะ
สองสามวันเนาะครับ
สองวันพี่ก็เจาะสามเหลี่ยมดูเนื้อได้ค่ะพี่ต้องการเนื้อกรอบหรือว่าเนื้อนิ่ม
ครับ อ่ะอันนี้โอเคเอาอันนี้กล่องเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่
ถ้าเป็นกล่องมีมีราคาตามป้ายเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมสั่งสักอันเอากล่องนี้ครับ อันนี้อันนี้อะไรนะห้าร้อย
ห้าร้อยแปดสิบค่ะ
โอเคครับกล่องหนึ่งห้าร้อยแปดสิบกับ อันนี้ห้าร้อยแปดสิบกับอะไรอันนั้นเท่าไหร่นะห้าร้อย
ห้าห้าห้าจ้า
รวมเป็นเท่าไหร่เอ่ย
ห้าร้อยแปดสิบหนึ่งสามห้าค่ะพี่
หนึ่งหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบห้าบาทโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวต้องไปลองกินสดๆครับครับเปิดมานานยังครับเปิดปีนี้
Cafe เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนที่แล้วอะค่ะ
แล้ว
สวนมีประมาณ
สวนเปิดนานยัง
คิวเบอร์หนึ่งอยู่ไหม
สวนสิบกว่าปีแล้วเริ่มเปิดขายตั้งแต่ปีไหน
สี่ปีที่แล้วครับ
สี่ปีที่แล้ว อ่ามันจะหมดจะหมดมาอะไร
กลางสิงหาครับกลางสิงหา
กลางสิงหา มาซื้อมาหาได้เนาะกลางสิงหาก็จะหมดโลแค่สองร้อยเนาะทุกยี่ห้อไหมทุกทุกพัน
ไม่ค่ะถ้าเป็นพวกพันธุ์โบราณจะสองร้อยห้าสิบแต่หมดแล้ว
จะหมดแล้ว
เหลือแต่
หมอนทองครับ
สองร้อยบาทอย่างอื่นสองร้อยหกสิบ
ใช่แต่สองร้อยห้าสิบแต่ว่าหมดแล้วอะค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
แค่หมอนทอง
โอเคครับครับโอเคครับ เชิญชวนมากินด้วยครับ